สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax กันอีกแล้วนะครับ กับงานติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาพบกับเจ้า Honda Civic FB นะครับผม นะครับวันนี้ลูกค้านะครับนำรถเข้ามาติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของ Honda Civic FB กันนี้คันนี้กันนะครับผม ต้องบอกเลยว่า Honda Civic FB คันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆบ้านๆเลยนะครับล้อเดิมเลยนะครับผมไม่มีการแต่งอะไรเลยนะครับเนื่องจากโช้คเก่านะครับมีอาการล้านะครับผม ลูกค้าเลยอยากเปลี่ยนโช้คชุดใหม่นะครับก็เลยเลือกเป็นโช้คสตรัทที่เพิ่ม สมรรถนะภาพในการขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูการจัดทรงของแนวทางการจัดทรงของเจ้าคันนี้กันนะครับแต่เบื้องต้นก็มาชมเจ้าโช้คสตรัทชุดนี้กันก่อนเลยนะครับผม โช้คสตรัทชุดนี้นะครับคือเจ้า Silver Neo Max Prime นะครับผมโช้คใหม่ล่าสุดจากค่าย Silver นะครับผม Silver Neo Max Prime นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ในตัวนะครับปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง30ระดับนะครับแล้วก็ ไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ที่ตัวโช้คด้านหลังที่เป็นแบบ Upside Down นะครับผมนะครับ เป็นโช้คแบบ Upside Down นะครับแกนโช้คจะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโช้คที่สามารถสไลด์กระบอกได้ในตัวสามารถปรับสูงต่ำได้โดยที่ไม่เสียค่า K สปริงนะครับสปริงด้านหน้ามีการออกแบบใหม่เป็นสปริงทรงโอ่งนะครับเพื่อความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนสายที่เน้นทรงเตี้ยมากๆนะครับ fitment เป๊ะๆนะครับเน้นซิ่งๆหน่อยก็ต้องตอบโจทย์ที่ตัว Silver Neo Max 1 นะครับเพราะมีความกระชับมากกว่าและสามารถโหลดได้เตี้ยกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คตัดด้านหลังนะครับพร้อมคอยสปริงตรงรุ่นนะครับตัวโช้คนะครับเป็นแบบ Upside Down นะครับแกนโช้คอยู่ด้านล่างช่วยในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนแรงกระทำแรงกระทบที่มีกับตัวถังรถจะน้อยลงนะครับรู้สึกว่านุ่มเนียนเก็บรอยต่อถนนได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวโช้คสามารถปรับแข็งอ่อนได้ถึง30ระดับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมหลังจากการติดตั้งปรับเซตเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจและลูกค้าไม่ควรมองข้ามนั่นคือการตั้งศูนย์รถนะครับผมร้าน HP และใหม่ของเรานะครับติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวด้วยช่างชุดเดียวกันนะครับผมเพื่อให้งานออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัว ช่วงล่างของลูกค้าแล้วก็ฟีลลิ่งในการขับขี่ของลูกค้านะครับจะได้ไม่มีการโยนกันไปโยนกันมานะครับ เครื่องตั้งศูนย์ของเราก็เป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับตัวเซ็นเซอร์จับล้อเลือกเป็นแบบจับยางนะครับเพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่า10ปีนะครับผมดังนั้นมาที่เราจบเนียนแน่นอนนะครับติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับ รถที่มีการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงนะครับควรตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับเพื่อการขับขี่ที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ขับขี่ที่ตรงนะครับไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่กินซ้ายไม่กินขวาพวงมาลัยไม่เบี้ยวนะครับ ก็สามารถ ช่วยลดอาการกินยางได้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้า Honda Civic FB คันนี้นะครับผมเป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีการแต่งใดๆเลยนะครับผมลูกค้าอยากเพิ่ม performance ในการขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับก็เลยเลือกเป็นชุดโช้คตัดตรงรุ่นแล้วก็จัดทรงให้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับด้วยโช้คเก่านะครับมีอาการล้าเลยทำให้โช้คด้านหลังนะครับความสูงด้านหลังมีความสูงที่เตี้ยกว่าด้านหน้านิดนึงนะครับดังนั้นลูกค้าก็เลย ให้เราปรับเซตนะครับให้ด้านหน้ากลับมาเตี้ยกว่าด้านหลังนิดนึงนะครับเพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับผมทรงวันนี้นะครับใกล้เคียงเดิมเลยนะครับลงจากเดิมมาประมาณ1เซนติเมตรเองนะครับผมด้านหน้าเป็น59เซนด้านหลังเป็น60เซนนะครับทรง59ทรง6ทรงหน้าเป็น59เซนหลังเป็น60เซนนะครับวัดจากซุ้มล้อด้านบนถึงขอบล้อด้านล่างนะครับเป็นทรงที่ใกล้เคียงเดิมเน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน feeling นะครับจากการทดสอบนะครับจากการทดลองการขับขี่หลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์แล้วนะครับมีความหนึบเนียนกระชับขึ้นนะครับเข้าโค้งได้คมขึ้นนะครับรถแน่นขึ้นกระชับขึ้นนะครับในส่วนของความแข็งนะครับความแข็งจะเพิ่มจากโช้คเดิมๆก็ประมาณ 15% ถึง 20% นะครับจากที่ผมได้ลองนะครับผมดังนั้น feeling ความนุ่มความเนียนใกล้เคียงเดิมมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่ได้กลับมานั่นคือความหนึบความกระชับขับมั่นใจขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Silver Neo Max Prime นะครับกับรถบ้านๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับขับเร็วก็หนึบกระชับขับช้าไม่แข็งกระด้างนะครับท่านใดที่สนใจอยู่นะครับอยากเพิ่ม performance ในการขับขี่นะครับแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ Silver Neo Max Prime นะครับใน Honda Civic FB นะครับเป็นโช้คตรงรุ่นนะครับประกัน2ปีเต็มอะไหล่เซอร์วิสมีครบทุกชิ้นนะครับท่านใดที่ สนใจก็ <coughs> ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับมาทาง LINE ID นะครับแฟนเพจ Facebook HP Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic FB รถเดิมๆบ้านๆเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับกับโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับเพื่อเพิ่มความหนึบความกระชับ ให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ